อาจจะได้ไปยินประวัติอะไรก็แล้วแต่นะนี่คือหลวงพ่อแม้นได้เล่าให้ฟังเอาขณะที่สมัยนั้นที่จัดงานเผาศพหลวงพ่อจงนะ
ครับ
นายอำเภอเนี่ยเป็นประธานฝ่ายฆราวาส
อืม
เงินเนี่ยมหาศาลมาก
อืม
เงินเนี่ยเขาบอกว่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเต็มโลงเดี๋ยวเต็มโลงจีวรหลวงพ่อเนี่ย คนแย่งกันฉีกเลย
อืม
คือใครก็ทำบุญกับหลวงพ่อเนี่ย
ครับ
เอาเปิดโลงมาคนก็แย่งฉีกจีวรหยิบอะไรได้ก็อยากจะเอาไปเอาไปหมด
เออ เออ ๆ ๆ
หลวงพ่อแม้นมาเผาศพหลวงพ่อบอกเห็นแล้วเห็นแล้วก็ยังรู้สึกสังเวชว่าคนมันแย่งกันแบบ
ครับ
เขาเขาด้วยความศรัทธานะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้จริงๆนะ เกจิคณาจารย์ในยุคก่อนเนี่ย
เอออ่าฮะ
วันที่จะพระราชทานเพลิงศพหรือจะทำพิธีฌาปนกิจเนี่ย
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาจะแย่งแบบนี้กันจริงๆ
ใช่
แทบจะทุกหลวงพ่อเลยนะเออ
เออเขาก็จะแย่งดึงกันไปจีวงจีวรแย่งกันไป
เออ เขาศรัทธา
พอสักพักเผาเสร็จเนี่ย ไฟเนี่ยเขาบอกเพิ่งดับไปเพราะมันแบบไม่ลอยนะ
อืม
คนเนี่ยแย่งเข้าไปครับ
อืม
หยิบกันมา ที่ได้เลยนะครับที่วัดอยู่ชื่อหมอชูนะครับได้แต่ขี้เถ้าอ่ะขี้เถ้าที่คือที่เหลือจากเผาเป็นกระดาษอะไรก็รวมเอาขี้เถ้ามามาสร้างพระไว้รุ่นหนึ่ง
อืม อ่า ครับครับ เออ
นะปีสองพันห้าร้อยสิบสร้างพระไว้รุ่นหนึ่งเป็นหลวงพ่อจงพิมพ์สามเหลี่ยมแล้วก็เอาเอาอัฐิเข้าไปเหลือขี้เถ้า
ครับ อ๋อ
กระดูกเนี่ย เราไม่ขอพูดถึงว่าอยู่ที่ไหนบ้างว่าว่าบางคนก็บอกว่าคนนั้นก็เอาไปคนนี้เอาไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้แล้วมันก็หายไปเรื่องเรื่องเรื่องอัฐิ
ครับ อา ครับ ครับ
อัฐิเนี่ยก็หายไปเลย